ชมพู่ อารยา กระเตงลูกๆเซอร์ไพรส์วันเกิด พลอย ชวพร เห็นอะไรในภาพไหม ไม่ต้องมีเยอะแต่มีคุณภาพจริงๆค่ะสำหรับวันเกิดของพลอย ชวพร เพื่อนซี้ของชมพู่ อารยา และโมเมนต์พิเศษทั้งทีเพื่อนก็ไม่พลาดอยู่แล้ว โดยล่าสุดพลอย ชวพรนั้นก็ได้โพสต์โมเมนต์แห่งความสุขในวันเกิดที่มีทั้งหวานใจกัปตัน ชลธร พร้อมหน้ากับเพื่อนซี้อย่างชมพู่ อารยา ที่กระเตงลูกๆมาเซอร์ไพรส์แฮปปี้เบิร์ธเดย์น้าพลอยกันครบ ทั้งสายฟ้าพายุและน้องเกล ซึ่งงานเนี้ยก็อดที่จะโฟกัส group shot ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะน้องเกลนั้นที่กำลังหลับป๊อกอยู่ สงสัยว่าช่วงนี้จะเหนื่อยเพราะไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ กับแคปชั่นของพลอย ชวพรที่เขียนเอาไว้ว่า มีตัว secret แอบโผล่มา is a wrap ปลอแต่หลับหนึ่ง เป็นโมเมนต์ภาพที่น่ารักและก็ประทับใจสุดๆเลยล่ะค่ะ ยังไงร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะน้าพลอย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ